หนึ่งหนึ่งสองนะฮะอัลสตอม วันนี้คนขึ้นเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เป็นวันกินเจวันแรกด้วย หมายเลขอะไรฮะวันนี้ สี่หนึ่งสามแปด อัลสตอมที่หนึ่งสามแปดวันนี้ วันนี้คนรอขึ้นเยอะมากเลยฮะ
โปรดทราบผู้โดยสารที่จากผู้โดยสารที่แปด ผู้โดยสารที่รับประสงค์สถานีแปดโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจาก
บนรถคนก็แน่นไม่ไม่แพ้กัน
ครับ จากตลอดเส้นหนึ่งของสถานีที่หนึ่งไปรถเร็วเที่ยวล่องที่หนึ่งสี่หนึ่ง ขอไว้รับเป็นคนที่หนึ่งสองตามสมเด็จสถานีเปลี่ยนใจไปสถานีกลางกรุงเทพ
โหวันนี้ขึ้นเยอะจริงฮะ
เมตรที่เรียบร้อยแล้วกรุณา
บนรถไว้เยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศบนรถด้วยนะฮะนิดหน่อย
ที่รถเสร็จเรียบร้อย
นะครับดูนิดหน่อย
คุณเนื่องจากใช้เวลาสองนาฬิกาสามนาทีครับ
นี่นะครับโอ้โห อย่างที่บอกเลยเนาะวันหยุดอะเนาะเออคนก็เยอะโอเคเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบนรถกันนะครับ โหขึ้นไม่ได้เลยท่านผู้ชม คนเยอะมาก แย่จัด คนเยอะจริง โห เยอะมากเลยอะ ตั๋วยืนยังมีเลยฮะท่านผู้ชม โหท่านผู้ชมนี่ขนาดวันอาทิตย์นะคนยังเยอะเลยอะนะครับอย่างที่บอกไปว่าช่วงเสาร์อาทิตย์คนมันจะจะไปเยอะนะครับคนจะไปท่องเที่ยวนี่กันเยอะนะครับไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพพิวัตรไปอะไรต่างๆนานา นะครับ โหแทบขึ้นไม่ได้เลยอะ แต่บอกเลยว่าคนเยอะจริงวันเนี้ยนะครับ เมื่อวานก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ควันออกจากตรงคันสองนะครับบชสหนึ่งสองสามสองก็เรียกได้ว่าลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวอ่า อ๋อยังมีพวงมาลัยแขวนอยู่นะฮะนี่ ขออภัยนะนะครับขึ้นไปดูไม่ได้จริงๆนะครับคนเยอะมาก นะฮะรถจะออกแล้วอีกนาทีเดียว นะครับเมื่อวานก็ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับควันออกมาจากตรงล้อเพลา นะครับคันบชสหนึ่งสองสามสองนะครับเมื่อวานนี้คันที่สองเลย นะครับโอ้โห เมื่อวานเรียกได้ว่าลุ้นระทึกกันเลยทีเดียว นะครับนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับเพิ่งมาเจอกับตัวเองนี่แหละนะ รถจอดแป๊บเดียวนะครับจอดไม่ถึงสิบนาทีแค่ สี่ห้า นาที เพราะว่าก่อนหน้านี้เสียเวลามาประมาณเก้าเกือบสิบนาที โอเคได้เวลาออกได้ฮะหนึ่งหนึ่งสอง โหยวันนี้จอดแป๊บเดียวฮะประมาณ สี่ห้า นาทีเองนะครับนะ
โปรดทราบเสด็จผู้โดยสารชลาไปรถเร็วเที่ยวล่องที่หนึ่งหนึ่งสอง
แต่ก็ออกว่าแต่ก็ออกตามเวลานะครับนะ ถึงก่อนหน้านี้จะเสียเวลามาก็ตาม
จากสถานีเด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นะครับ พอออกจากสุแสนภัยก็จะเป็นตามเวลา
สถานีชุมแสงเป็นได้เอาใจตัวส่งผู้โดยสารสถานีทับกิจ
นะฮะ
ปากน้ำโพ นครสวรรค์
รถไปจอดทีทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์นะครับ
หนองโพ บ้านตาขีเป็นต่อไปลำดับครับ
หนองโพบ้านตาคี ช่องแคจันเสมบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โห วันนี้คนเยอะจริง อ้าวออกได้ฮะหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้เอาสตอมที่หนึ่งสามแปดฮะทางขบวน ยังมีพวงมาลัยห้อยอยู่เลยนะครับ เหมือน จี เอ สี่ห้าห้าศูนย์น่ะนะครับยังมีพวงมาลัยห้อยอยู่เหมือนกัน นะครับ ออกไปแล้ว โหขึ้นไปถ่ายไม่ได้เลยท่านผู้ชมเพราะว่ารถมาจอดแป๊บเดียว นะฮะและอย่างคนเยอะด้วย โหแน่นจริงฮะ ตั๋วยืนต้องยืนตรงบันไดแล้วอ่ะนะครับโอ้โห คันสามแน่นตึก คันห้าก็ใช่ย่อย คันหกก็ไม่แพ้กัน โอ้โห คนเยอะมากเลยฮะวันนี้หนึ่งหนึ่งสอง เดินทางปลอดภัยกันทุกคนฮะ